นี่อะไร
อืม เดี๋ยวกระเด็น ดีๆนะติดคอนะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็อยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวชายสี่บะหมี่เกี๊ยวนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมชื่อ
ผมชื่อ
เด็กชาย
เด็กชาย
อะไร
ชัยวัฒน์
นามสกุล
แล้วก็ย้อนหัน
พลขัน ชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
อย่า น้องภูมิครับ
น้องภูมิครับ น้องภูมิมาทำอะไรครับ
มามาเล่นก๋วยเตี๋ยวครับ
มากินก๋วยเตี๋ยวครับ ไปเข้าไปในร้านกัน
ร้านนี้รู้สึกว่าจะเด่นเรื่องหมูแดงนะคะ หมูแดงเขาจะเยอะมาก แล้วน้ำซุปเขาก็จะนัวนะคะทุกคนนี่เวลาสั่งทีไรก็คือแบบให้หมูแดงเยอะมากๆเลยนะคะ
จะมี เอาไว้ มันเผ็ดนะไม่เผ็ดไม่เผ็ดอ่ะอ้วนกินได้
อันนี้ก็คือเป็นสั่งสั่งเป็นต้มยำเนาะถ้าสั่งเป็นหมี่เกี๊ยวได้เยอะกว่านี้อีกนะ
ไอตัวนี้แหละครับที่ทำจมูกเราเบี้ยว ปากดีปากดีแล้วก่อนปากดีแล้วก่อนปากดีแล้วก่อน
มาแล้ว
วันนี้ไม่ไปโรงเรียนเหรอ
มา
วันนี้วันอะไรบอกพี่สุไปดิ
ทำไมอ่ะ
วันจันทร์
วันเสาร์
ม่วง
วันเสาร์จ้ะ
ต้นเขาอ่ะ
แม่ถูกหวยไหม
หนา ก็คือนี่ครับนี่ครับ
ลูกชิ้นครับ น้องตักใส่ช้อนก็ได้
เออนะ
ใส่ช้อนก็เห็น
เออดีได้ดี
อร่อยว่ะเส้นหมี่เขาอะ
ขอลูกชิ้นหน่อยเด้
พูดดีๆ
ขอลูกชิ้นหน่อยครับ
กินของตัวเองให้หมดก่อน
เย้ผู้ได้ลูกชิ้นแล้ว ลวกแตก
อืม แล้วแม่ก็ด่า จะได้ไปโรงพยาบาลนะถ้าเกิดกินเยอะเกินอ่ะ ไปผ่าท้องเอาไส้ออกอ่ะ พูดจริงๆ
โอ้ย
มันร้อนน้องเป่าก่อนเป่าเนี่ย นี่อันนี้อร่อย อืม อืมหมูแดง
เด้เด้เด้
อืมลูกชิ้นยั่วๆจ้า
นี่
โอ้ยยุงยุงยุง
ไหม เลยมาครับขอลูกชิ้นหน่อยสิ
กินข้าวเยอะไหม
นิดเดียว
อืม นิดเดียว
อีกละ
อิ่มบ้างเถอะ ดูวงแข็งแล้ว กินเยอะเกินท้องแตก อืมอืมอืมครับผม ครับผม ครับผม
ครับผมอะไร
อืม ร้อนก่อนเลย น้องภูมิน่ารักไหม
การบ้านมาเสร็จยังการบ้าน
มีการบ้านไหม
หาด็อกเตอร์
มีแฟนหรือยัง เฮ้ย จริงหรือเปล่า
เดี๋ยวตัวเองใกล้หมดแล้วเดี๋ยวไปสั่งให้มันอีก
อืม
กินไม่หมดเลย
เออเลี้ยงหมดเลยจากการนี้เลย
ดู ดูเนี่ย ใหญ่เกินอ้วนคำเดียว
ไม่
เอา
พี่ใหม่กินก็เก่งเลยถ้วยก็เริ่มเลยถ้วยแล้ว
พวกแก่
เออนะ ถ้าเรานี่โอกแตกนะ
กินให้หมดเลยกินให้หมดซดน้ำซุปด้วย
หมูแดงยังไม่หมด
กินหมูแดงเสร็จซดน้ำซุปด้วยให้หมดจานเลย ซดน้ำซุปกับจานไปเลย แซ่บ เอาไปกับ
ไป วันฝามันกระเด็นไปนู่นเก็บให้หน่อยได้ไหม พี่ใหม่ตัวใหญ่เกินพี่ใหม่เก็บไม่ได้
เออไปเก็บไว้ไหนก็
มันต้องมันต้องมันต้องคนตัวเล็กๆอ่ะ
ไป
เออมือเล็กๆอ่ะ
พี่ใหม่ตัวใหญ่เกินอ่ะ
ฝาสีแดงอ่ะฝาสีแดงอ่ะ
นะ
นั่นน่ะ
เห็นไหม thank you นะ
อุ้ยแมนมากผู้ชายคนนี้
เหล่ท่อมากเลยอ่ะ
หล่อเท่
เหล่ท่อแปลว่าอะไร
หล่อเท่
แปลว่าหล่อเท่ไง
อ
เฮ้ยทำแบบนี้ดิ
ี เอ้ย ไหนไหนพี่ไหนไหนพี่รักกันปานจะแหกปากลง
ตายแล้วนะ
รักกันตายไปเลย
สวนศอกเขาให้
กินให้หมดเลยซดน้ำซุปด้วยนะ จะได้แข็งแรง
อร่อยอยู่แล้ว ตัวสุดท้าย
มาตาตัวสุดท้ายเห็นไหมกินให้หมดเลย
อันนี้ก็ไม่ได้หรอ
ใช่อันนี้ก็ไม่ได้กินให้หมดเลย
นิดเดียวมันไม่มีไส้แล้ว
กินสิ นี่มาแล้วน้ำซุปไปเลยให้หมดจานเลย ซดไปซดซดดิซดดิ
พอใจหรือยัง
ยังไม่ให้หมดเลย
<laughs> เกินปุยมุ้ย
เติมให้หมดเลย
พอหรือยัง
นี่อีก
ท้องแตกนะ
อืม จะให้พี่ไหมกิน กินดิ
อันนี้ไม่กินนะ
โอเค กินแต่น้ำซุปเนี่ย แล้วก็กินน้ำซุปด้วย
เออของอ้วนไม่เห็นหมดเลยอ้วนให้พี่ใหม่กินหมด พอแล้วเดี๋ยวท้องเสียน้ำแข็งมันลงไปแล้ว
กินยิก
พอใจหรือยัง
จ้ะ
เอาหมดแล้วเนี่ย
ยิก กินยิก
พอหรือยัง ออก
โอ
นิดเดียวก็ไม่ได้อะ
้ กินหมดจริงเลยนะ
ท้องแตกแน่
ยัง
ยังอะไรหมดแล้วเนี่ย
ยังเลยเดี๋ยวเดี๋ยวยิก
พุงใหญ่ดังไหม
ยิก
พอแล้ว
เออ
บายบายก่อนบายบายกล้องก่อน
บ๊ายบาย
จุ๊บจุ๊บ